วันนี้ภารกิจแพ็คคู่นะครับ ขนรถโม้ปูนสองคันนะครับอำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมานะครับ นำส่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางเดียวกันไปด้วยกันประหยัดน้ำมันครับ ม้าขาวม้าดำ ขึ้นหลังกันไปแล้วครับ นี่ระบบล้างโซ่ปั่นนี่ นี่ครับ ไปด้วยกันประหยัดน้ำมันครับประหยัดค่าใช้จ่าย กำลังเอาขึ้นครับ เจอระหว่างทางทักทายได้นะครับผม นี่รถโม่ สิบล้อคันหนึ่งแล้วก็เป็นรถโม่หกล้อคันหนึ่งนะครับ นี่ไปด้วยกันทางเดียวกันครับ มุมนี้มุมนี้มุมนี้สวยๆนี่มุมสวย โอเค โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูหน้างานกันว่าเป็นยังไงครับผมไปกัน เรียบร้อยครับสองคัน กำลังสไลด์ขึ้นแล้วครับ ตอนนี้เป็นเรก้าแท่นเตี้ยติดเครนห้าตันนะครับ เป็นสิบล้อแท่นเตี้ยนะครับ กำลังทำการสไลด์ขึ้นครับ คันนู้นเอาขึ้นไปแล้วครับอ่าพอดีตอนเอาขึ้นหกล้อไม่ได้ถ่ายไว้พอดีรถมันเยอะนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ คันนี้เป็น หกล้อฮีโน่นะครับ รถโม้ปูนนะครับคันนี้ นี่ก็ใหญ่เต็มรถเหมือนกันครับเต็มฐานเลย ครับสองคันวันนี้ จากอำเภอ ห้วยแถลงนะครับย้ายจากหน้างาน กลับไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ลูกค้าให้ย้ายกลับให้นะครับ เรียบร้อยครับ สองคัน สองคันครับเรียบร้อยครับผม คันนี้ขึ้นผิดสูตรครับหนักหลังอะดิ <laughs> ของเต็มหลังรถเลย โอ้โห หนักหลังจัดเลยอะ ถ้าอยู่ท่านี้จริงๆมันต้องเอาหลังขึ้นนะเพราะของมันน้ำหนักมันมาอยู่หลังหมด แต่ที่หน้างานมันมันแคบด้วยแหละก็เลย จำเป็นต้องเอาหน้าขึ้นนะครับ สิบล้อหน้าลอยเลย
ไปครับ ดาวเลียวอ่ะ
โอเคไปกันครับผม เรียบร้อยครับ ถึงที่ลงรถเรียบร้อยครับ กำลังเอาลงครับ ส่งงานครับผม ก็เกี่ยวสลิงไว้นะครับ ค่อยๆปล่อยวินลงนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยวินลงไปนะครับ คันโน้นเอาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถโม่หกล้อ สูงสูงนี่ แหมเจียวสายไฟดีเหลือเกิน <laughs> ไม่มีปัญหาครับ ส่งถึงที่แน่นอนครับ ภารกิจในวันนี้ของเราก็เสร็จสมบูรณ์แบบนะครับ ลงกันในวัดเลยทีเดียว ม้าขาวครับ ม้าขาว ลงเรียบร้อย สองคันนะครับ ก็ขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่คอยสนับสนุนเรามาตลอดนะครับ ที่คอยเรียกใช้บริการเรามาตลอดนะครับ คอยอุดหนุนกิจการของเรามาตลอด ก็ยินดีครับ ยินดี ยินดีรับใช้สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดจะขนย้ายนะครับ เป็นไม่ว่าจะเป็นรถเป็นเครื่องจักรกลหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้ลองติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ครับ โทรสอบถามรายละเอียดข้อมูล สอบถามราคาก่อนขนย้ายได้นะครับ เรามีรถให้บริการหลายคันนะครับ ก็ส่วนมากที่ลูกค้าโทรมาก็ถ้าตกลงราคากันได้ก็จะพยายามจบงานให้ลูกค้าให้ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่ขับได้หรือรถที่ขับไม่ได้นะครับ เราก็จะพยายามดูแลให้ลูกค้าจนจบงานนะครับ ให้ลูกค้า happy นะครับ คือลูกค้า happy แล้วก็ happy นะครับ เพราะว่าจบงานลูกค้าก็ได้รถเราก็ได้ค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ happy ทั้งสองฝ่ายนะครับสำหรับภารกิจวันนี้ก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับพี่ครับ ลากันก่อนครับ สวัสดีครับ